สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะ4ประตูให้ชมนะคะในคลิปนี้ คันนี้เป็น ฟอร์ดเรนเจอร์ ค่ะ รถกระบะมือ2ปี03 มีโรบาร์ด้วยนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่านสีตามสภาพนะคะ มีแดดเลีย มีแล็คเกอร์ลอกบ้างนะคะ บางจุดค่ะ ตามอายุการใช้งานนะคะ รถ 20 ปีแล้วนะคะทุกท่าน รถปี 03 ค่ะ ไปตามสภาพตามราคานะคะ คันนี้เจ้าของต้องการส่งต่อในราคา 93,000 บาทค่ะ เครื่องดีนิ่งๆ เงียบๆ นุ่มๆ นะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในสะอาดค่ะทุกท่าน ตามรูปเลยนะคะ เกียร์โฟร์วีลด้วยนะคะ ขับขี่ได้สบายพร้อมลุยไปได้ทุกที่ค่ะ ช่วงล่างดี เกียร์โฟร์วีลใช้งานได้ปกติครบทุกอาการ รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ พร้อมลุยกับทุกท่านทางใกล้ทางไกลไปกันได้ ขึ้นเขาลงห้วยไปกันได้ไม่หวั่นใจค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ 93,000 บาท สนใจติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป ไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะทุกท่าน อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าและอัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ